สวัสดีค่ะขนิษฐานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ PR9 สาขากาฬสินธุ์นะคะ มาหา อะไรไปเซอร์ไพรส์คุณแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติครั้งนี้นะคะ แต่ดิฉันก็ มาเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ บำรุงสุขภาพดูแลสุขภาพให้คุณแม่ค่ะ เพราะคุณแม่ดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นด้วยผลิตภัณฑ์ของ PR9 นี่ค่ะในถุงนี้ของคุณแม่นะคะ ของคุณแม่นะคะ ไม่แพงเลยนะคะ PR9 ราคาคุ้มค่ามากๆค่ะ วันนี้ทั้งแจกทั้งแถมโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มค่ะ ในราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ วันนี้จะไปเซอร์ไพรส์คุณแม่บอกรักคุณแม่นะคะ บางวันเราก็ไม่ได้บอกรัก แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่รักแม่นะคะ สิ่งที่รักแม่ก็คือการปฏิบัติต่อแม่นะคะ การใส่ใจดูแลนะคะ บางทีอาจจะ ไม่ได้ ดูแลอะไรมากมายนะคะ แต่สิ่งที่เราให้ได้ก็คือความห่วงใยนะคะ การที่ทำให้คุณแม่ ไม่เสียใจ เราก็ถือว่า ทำดีกับคุณแม่แล้วบอกรักแม่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการบอกรักแม่แล้วนะคะ การที่เราเป็นคนดีนะคะ ดูแลคุณแม่ตอนที่คุณแม่ ท่านยังแข็งแรงอยู่กับเรา ให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าเหล่านี้นะคะ จะดูแลคุณแม่ให้อายุยืนยาว แล้วก็ทางบริษัทก็น่ารักมากนะคะ นี่ไงบริษัทแถมพวงมาลัยนะคะ น่ารักมากเราไม่ต้องไปซื้อนะคะ และเก็บไว้ได้นานนะคะ เป็น มีคุณค่าทางจิตใจให้คุณแม่นะคะ แล้วก็ต่างๆมากมายในนี้นะคะ โอเค พบกันแค่นี้นะคะ เชิญชวนท่านที่ยังไม่ได้บอกรักแม่ มาบอกรักแม่ด้วย ผลิตภัณฑ์สุขภาพ PR9 นี้นะคะ บอกรักท่านหลังจากที่เรา บอกรักท่านทุกวันทุกวันอยู่แล้วนะคะ วันนี้พิเศษพิเศษนะคะ เราก็มาบอกรัก เบิ้ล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  <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ